ก็วันนี้ช่วงนี้พักตีปลาครับ วันนี้มีออเดอร์มา มีเพื่อนสั่งกบมาเป็นอยากได้สีดำ ผมก็ทำให้ตัวนี้เป็นดำล้วนตาแดงท้องแบบนี้นะครับ แต่จะเป็นสองใบหลิว ตัวนี้จะเป็นจุดแดง ใต้ท้องแดง นี่ก็สองใบหลิว ตัวนี้จะเป็นเขียวนี่ครับ ตัวนี้เป็นใบหลิวตีกระสูบคอเหวี่ยง ลูกปัดเป็นสแตนเลสนะครับ ฟาดลงน้ำคือไม่แตก สายเป็นสายสลิงครับ งัดของใหญ่ได้ พวกนี้ยังไม่โดนน้ำครับ เพราะเป็นแกะบล็อกใหม่ ถ้ามันโดนน้ำแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้เลย สีมันจะดำขึ้นครับ บล็อกเดียวกัน เห็นไหม นี่ครับ มันยังไม่โดนน้ำเฉยๆ วันนี้เพื่อนจะมาเอาครับ เขาไปแล้วสามตัวเขาได้ปลาไซส์โค้ก 1.25 มั้งเพื่อนว่า เขาบอกให้ผมไปตีแต่ผมไม่ไป เพราะว่าผมไปตีจุดที่ผมตีแถวบ้านนี้มันก็ได้อยู่แล้วแต่มันตัวเล็กแค่นั้นเอง รอรับครับ ให้เขามาเอาไป เรียบร้อยแล้วครับ วันว่างครับ ก็ทำกบพวกนี้ขายทำไปตีกระสูบขายครับ